นึกแล้วว่าต้องอยู่ที่นี่ ทำไมไม่เปิดมือถือ คนอื่นเขาเป็นห่วงให้วุ่น
ถ้าหมายถึงแม่กับยายเขาไม่แคร์หรอกนะ
ฉันจ้าหนูฉันเป็นห่วงจ้าพูดไปฉันจ้ะฉันเลยฉันเป็นห่วงจ้าคนอื่นคือฉันเองเนาะ
หมายถึงอาเนี่ยแหละ
ไปเลยพูดไปเลย
เราหนีไปได้ไม่ตลอดหรอกนะ
ยอมรับตรงตรงว่าฉันชอบเธอคนนี้ ชอบที่เธอเป็นเธอชอบเวลาเธอยิ้ม เฮ้ย เขายอมพูดออกมาแล้ว จริงๆน้องอยากบอกว่า พูดไปแล้วเด้แต่ว่าฮึบไปเพราะว่าถ้าเกิดเราไปทักเนี่ยเดี๋ยวเขาจะโบ๊ะเลยโป๊ะแล้วเขาจะแบบว่าไม่กล้าพูดอีกเพราะฉะนั้นเขาจะต้องฮุบ ไว้อย่างนี้เพราะเดี๋ยวเขาเขินใช่ไหมเราต้องฮึบไว้นะคะเนาะ
อันนี้
เมื่อกี้ขอดูอีกรอบนึงก่อนนะ
อา หมายถึงอาเนี่ยแหละ
ชอบไปดิ
เราหนีไปได้ไม่ตลอดหรอกนะ
ทัดหูเนี่ย
อันนี้ อา
อาหนึ่งจะพาเขาไปไหน
นี่
เขาไม่ไป